สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้ว ก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆสองร้อยกว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก มาครับวันนี้เราขอนำเสนอเหรียญช้าง นะครับ เป็นรูปพดด้วงหอย อ่าเขาเรียกว่าพดด้วงหอยรูปช้างขนาดสลึงอยุธยาหกสิบเม็ด ตกเม็ดละสามร้อยยี่สิบบาทไม่มีเจาะไม่มีเชื่อม อ่ารอยพับเนี่ยเหมือนข้อพับแขนเราเลยใช่แน่นอนของแท้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เพื่อนๆมาดูภาพนะ ถ้าตอนนี้ผมให้เพื่อนๆปิดไฟ อ่าปิดไฟเลย แล้วเราลองดูโลหะพวกนี้ที่มันมีน้ำหนัก แล้วมันอยู่บนมือของเราที่อยู่ในมือถือ น้ำหนักมือถือกับภาพที่มันเป็นโลหะแล้วมันดูมีน้ำหนักกับมือถือที่มันหนักมันดูเข้ากันมากๆครับ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า พดด้วงเหล่านี้มันเป็นของเราจริงๆมันอยู่บนมือเราจริงๆเราสามารถควบคุมมันได้ครับ ถ้าเราอยากจะส่องกล้องนะครับ ตอนปิดไฟก็ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าเราสามารถ ขยายดูได้เลยครับเพื่อนๆ ขยายแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับ อยากแคปหน้าจอตรงไหนแคปหน้าจอเอาไปดูได้เลยครับหรือจะแคปหน้าจอเอาส่งร้านถ่ายรูป ส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาก็ได้เพื่อนๆเห็นรอยจีบไหมที่ผมจิ้มให้ดูเนี่ย เห็นไหมแล้วผมก็จิ้มตรงเนี้ย จิ้มตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีรอยจีบเหมือนข้อพับอยู่เนี่ยครับพดด้วงแท้แน่นอน นะครับเพื่อนๆเลื่อนมาตรงนี้ครับ มาให้เพื่อนๆดูอีกครึ่งหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับ เป็นรูปช้างนะครับ พดด้วงช้างรูปหอยอยุธยาเนี่ย คือค่อนข้างจะพบยากนะครับแล้วก็ราคาแพง ซึ่งถ้าผมไม่บันทึกภาพไว้นะเพื่อนๆวันหนึ่งพอถูกขายไปอ่ะ คนรวยเขาเอาไปเก็บอ่ะ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นอีกแล้วเพราะว่าคนรวยเขาเอาไปเก็บแล้วไง ถูกป่ะ เขาซื้อทีเขาเหมาเขาเก็บเลยคนรวยเขามีตังแบบหลักร้อยล้านพันล้านนี่คือที่พี่ปาหนันพูดนะ ผมจะบอกเลยว่าเนี่ยเพื่อนๆดูรอยจีบ รอยจีบเหี่ยวย่นดูแลย่นเหมือนผิวหนังช้าง เนี่ยรอยจีบเนี่ยชัดเลยเนี่ย ของแท้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะออกขาวๆเหมือนฝุ่นเกาะลักษณะเนี่ยพดด้วงแท้จะเป็นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมที่ผมจิ้มจิ้มให้ดูเนาะ อ่า ยังไงก็ตามพดด้วงที่เป็นรูปช้างอ่ะรูปหอยแบบนี้แล้วเป็นอยุธยามันมันมีค่ามันราคามันแพงอยู่แล้วนะครับ เม็ดละสามร้อยยี่สิบถูกมากครับผมบอกเลย ถ้ามีตังควรซื้อเก็บไว้นะ อ่าครับเพื่อนๆ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ แล้วผมจะนำเหรียญแปลกหายากจากทั่วโลกมาให้เพื่อนๆชมกันอีก พบกันใหม่กับเหรียญแปลกๆ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ